อยู่ๆเดินไม่ได้เลย ไป เที่ยวใช่ไหม มันเดินไม่ได้ไปเที่ยวนั่งมากนั่งรถไปเที่ยว อืมนั่งรถไปเที่ยว กลับมาจากเที่ยวได้ไม่กี่วันน่ะ
ไม่ส่งละ
อ่าสองสามวันคือไปเที่ยวแบบว่าเขามีชมรมไปเที่ยวไงนั่งรถรถบัสนะนะชิงชาบทัวร์นะ
สองสองครั้ง
พอเราไปเที่ยวไปเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ย พอ กลับมาบ้าน
ปุ๊บก็เป็นเนี่ย
เออปุ๊บปั๊บอยู่เมื่อคืนเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำไม่ได้
เออ เข้าห้องน้ำไม่ได้ต้องโทรให้ลูกไปเอาเหรอ
เรียกลูกมา
เรียกลูกมาช่วยพยุงเลยเนี่ย เพราะตรงนี้มันนั่งมากเลยเส้นแข็งนี่ไง ขางอไม่ได้เลย
ไม่เคยเป็นนะ
ไม่เคยเป็นเป็นแบบ พวกนี้ก็คือ เข่าไม่ดีอยู่แล้ว เข่าก็คืองอไม่ได้อยู่แล้ว พอเข่ามันไม่ดีเสร็จแล้วเนี่ยมันนั่งนานๆมันจะพังผืดมันจะยึดเลย ไม่เคยเป็นมันเป็นได้นะเนี่ยเห็นไหมนี่งอได้แล้วเนี่ย
เป็นนิดๆหน่อย
อ่ามันเป็นเป็นเป็นนิดหน่อยที่เราพอทนได้ พอเมื่อคืนไม่ได้เลย เจ็บไหมเนี่ย อ่าเริ่มเจ็บได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้เลยอย่างนี้ได้ไง เราก็คลายเนี่ยไอตัว ขามันจะหนักไงเพราะว่าพังผืดแล้วก็ทำให้ตัว
ๆตัวใหญ่ไงค่ะ
เอ่อสะบ้านี้ไม่ ขยับไม่ได้เลยแหละสะบ้า แต่เรายังไม่ดูเส้นสะบ้านะแล้วมันจะเป็นพวกเขาเรียกอะไร muscle มัน hamstring มัน strain อะมันฉีกอะ อันเนี้ยฉีกอันเนี้ยฉีกคู่กันเลย เป็นทุกคนนะฮะ มันมันจะฉีกสะสมเล็กๆคำว่าฉีกน้อยๆอ่ะ เราเรียกว่าไมโครเรียก micro injury เล็กๆอ่ะ ไม่ใช่ฉีกแบบที่เราคิดนะสถานการณ์ แต่มันจะเก่งเนี่ย เพราะอยู่มันจะเดินไม่ได้คราวนี้บางคนมันกินยานะมันก็จะยาลดปวดมันจะพอเดินได้แต่มันจะยึดมากขึ้นนะพอหมดฤทธิ์ยาคนนี้เดินไม่ได้เลยนะ
ก็บอกยาเพิ่งกินเมื่อเช้าลดปวดสองเม็ดแล้วก็ลดอักเสบด้วยใช่ไหม
อืม เนี่ยมันจะแข็งมากตรงเนี้ย มันนิ่มนะเนี่ยพอเรากดเส้นเนี้ยกดไอ้ตัว hamstring เนี่ย ให้มันนิ่ม นี่แล้วป้าก็หายแล้วพอกดเสร็จแล้วพอพอกดแล้วเราก็ใช้ ไอ้น้ำมันนะนะใช้น้ำมันทา มันก็จะดีขึ้นเลย
กินค่ะยาหม่องก็ไม่กิน
อืมยาหม่องก็พอทาได้แต่หมายถึงว่าถ้าให้มันคลายก่อนไงบางทีมันแข็งมากเราคลายไม่ได้ต้องให้หมอหรือให้คนอื่นคลายให้นิ่มแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นกันเยอะด้วยนะ ต้องค่อยๆคลายเอาเดี๋ยวมันจะช้ำมันจะน่วมอ่ะ ถ้าเราคลายเราก็จะเดินคล่องเลยมันก็จะดีขึ้นเลย โอ้จะตื่นเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้เลย
ของเขาส่งเจอที่ดูเลยที่ไม่รู้ว่า
เริ่มคลายแล้ว แล้วก็พอไปพอคลายได้อะนะ มันเป็นกันเยอะนะจะบอกให้ ไอ้ กล้ามเนื้อฉีก พวกนี้ก็คือนั่งนั่งมาก เดินมากยืนมากก็เป็นนะ ก็มัดคู่กัน ก็คือมันจะฉีกคู่กันไงไอ้ hamstring คู่กับไอ้หน้าขา ต้องต้องต้องตรวจดูว่าเป็นจากตรงไหนถ้าแข็งแข็งเนี่ยใช่เลยนี่อันนี้นี่เป็น น่าจะเป็นจากหน้าขานะเพราะว่าตรงนี้นิ่มแล้วตรงต้นขาด้านในนิ่ม แล้วก็ทำให้เข้าเข่าเข้าเข่าก็คือกลายเป็นพวก พังผืดมันรัดอย่างเงี้ย อันนี้จะคลายแล้วเนี่ย เนี่ย ดูเข่าสิ หย่อนแล้ว นะใครที่จริงๆคนที่ไปเที่ยวต้องมาเขาเรียกนะก่อนไปแล้วก็หลังไปนะ
ก่อนเราจะ
อืมอันนี้ป้าไม่ต้องก่อนไปป้าไปตอนมานะยุ เดี่ยงมาเลย อย่าลืมนะเนี่ยเดินไม่ได้แน่นอนพวก เจ็บไหม ไม่เจ็บนะดีลงแล้ว งอดูสิ อืม เนี่ยได้มากแล้วได้สักร้อยองศาก็พอเราจริงๆงอเข่าให้ได้ร้อยองศาพอแล้วนะ ไม่ต้องเอาเยอะ อืมร้อยองศาพอ ถือว่า หันโอเคแล้ว นะได้ร้อยองศาก็ ไปซาวได้